หินปูนใน คราบของฟันของเรานี่นะ มันเกิดจากฟันนั่นนะผิวตรงนั้นมันขรุขระมันไม่เรียบพอไม่เรียบแล้วเนี่ยไอ้แบคทีเรียจะเกาะได้พอแบคทีเรียไปเกาะเนี่ยมันก็จะมีพวกน้ำลายมีแคลเซียมมีอะไรไปพอกเสริมกับแบคทีเรียแล้วตรงนั้นมันก็จะก่อให้เกิดเป็นคราบหินปูนขึ้นมาคราบหินปูนนี่ก็คือรังแบคทีเรียที่จะคอยทำลายฟันให้เราเป็นฟันผุหรือเป็นแมงกินฟันหรือฟันกร่อนได้ฉะนั้น ทันตแพทย์จึงแนะนำให้ทุกๆคนเนี่ยไปแคะหินปูนออกจากฟันทั้งรากฟันแล้วก็ในตัวฟันหินปูนนี่มีอยู่สองตัวนะครับตัวแรกคืออยู่ด้านบนของฟันเหนือเหงือกอีกตัวหนึ่งอยู่ใต้เหงือก ตัวเหนือเหงือกเนี่ยทันตแพทย์มองเห็นแคะออกได้หมดแต่อยู่ใต้เหงือก เกือบถึงรากฟันเนี่ยแคะออกได้ไม่หมดพอแคะออกได้ไม่หมดมันก็ยังมีแบคทีเรียมีรังให้มันอยู่ มีการทำลายฟันอยู่ตลอดเวลา แต่น้ำยาบ้วนปากสมุนไพร Interclean ของเราที่มีตัวยากานพลูเนี่ยกานพลูเนี่ยจะไปดูดเอาคราบซอกคราบในซอกฟันในรากฟันออกมาได้หมดจดมากกว่าฉะนั้นการใช้ Interclean เป็นน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรประจำทุกๆวันตลอด ที่ท่านใช้ชีวิตเนี่ยมันจะทำให้ ช่องปากช่องฟันของเรา มีอนามัยที่ดีกว่าการลดแบคทีเรียที่ดีกว่า ทำให้ฟันท่านยั่งยืนกว่าครับ
คุณผู้ชมครับ Interclean ตัวนี้นะครับเป็นสารประสานที่ทำมาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกานพลูดอกพิกุลแล้วก็ใบสะระแหน่ซึ่งสามตัวยานี้นะครับเอามารวมกันมีฤทธิ์ของเขาเนี่ยคือการดึงดูดสิ่งสกปรกหรือคราบแบคทีเรียที่อยู่ในซอกลึกของฟันเนี่ยออกมาให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นทำให้ฟันของเรานะครับจะแข็งแรงแล้วก็สะอาดมากยิ่งขึ้นเรื่องของกลิ่นปากก็จะหายไปแน่นอนที่สำคัญคือตัว
ค่ะ
Interclean ตัวนี้เองนะฮะเขาจะเคลือบฟันไว้
ค่ะ
ทำให้ฟันของเราเนี่ยเหมือนมีเกราะป้องกันในการที่จะ
ใช่
ป้องกันการติดของอาหารต่างๆหรือว่าคราบต่างๆของสิ่งสกปรกนั่นเองนะครับ
ค่ะ วิธีใช้ง่ายๆค่ะ สองวันเช้า เอ่อ สองครั้งต่อวัน
สองครั้งนะฮะ
เช้าและเย็นหลังจากที่คุณแปรงฟันแล้วนะคะ หนึ่งฝาที่เขาให้มาแบบนี้เลย กลั้วปากสักประมาณ สามสิบ วินาที ถ้าใครทนได้มากกว่านั้นก็ประมาณ หนึ่ง นาที
ได้หรือจะมากกว่านั้นก็ได้
พอบ้วนออกปุ๊บ คุณจะรู้สึกได้ถึงความสะอาดของช่องปากแล้วก็ฟันคุณ ซึ่งวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันด้วยค่ะ หนึ่ง ขวด สามร้อยห้าสิบ บาท พิเศษสุดๆ สาม ขวดนะคะ ซื้อ สาม แถม สอง ในราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท วันนี้ใครอยากได้ชุดเล็กกว่านั้นเราก็มีเช่นกัน ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ
ใช่แล้วนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จัดเต็มกันเลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถโทรกันเข้ามาได้ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูพาคุณผู้ชมไปดูดีกว่ากับตอนก่อนใช้จะเป็นยังไง
ค่ะ
ก่อนใช้ของ Interclean เนี่ยสีเขาจะนวลๆใสๆแบบอย่างนี้เลยนะฮะสีน้ำตาลน้ำตาลนวลๆ
เหมือนสีในขวดอ่ะอ๋อ
จะแบบสวยงามมากๆ แต่พอหลังจากใช้เนี่ยถ้าเราเห็นจริงๆแล้วเนี่ยคราบสิ่งสกปรกมันจะถูกจับตัวเป็นก้อน และจะเห็นได้ชัดเลยโดยเฉพาะใครก็ตามนะครับที่บ้วนออกในอ่างล้างมือเนี่ยหรือว่าอ่างล้างหน้าที่เป็นโถสีขาว อันนี้จะชัดเจนมากๆเลยคือจะเห็นชัดเลยว่าเป็นการหลุดออกมาของสิ่งสกปรกที่อยู่ตามซอกฟันต่างๆ
ใช่ เห็นชัดมาก
ถามหลายคนบอกว่าแปรงฟันไม่พอหรอ จริงๆแปรงฟันมันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่มันยังไม่พอครับ
ค่ะ
เพราะว่าขนแปรงเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้เนี่ยคือหลังใช้ภาพออกมาจะเป็นแบบนี้เลย
นี่ไงนี่ไง อ่า
คือจะชัดเจนมากๆเลยว่าเนี่ยสิ่งสกปรก
คือจริงๆ ถ้าก่อนใช้อะสีมันจะเนียนๆนวลๆนะ
อืม
อันนี้คือกลั้วปากไป สามสิบ วิ
ครับ
บ้วนออกมาเป็นแบบนี้
อ่ะจัดโปรโมชั่นอีกสักครั้งดีกว่าพี่ฝ้าย
โปรโมชั่นดีๆวันนี้ค่ะ หนึ่งขวด สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณโทรเข้ามาในเช้าวันนี้นะคะ สาม ขวด หนึ่งพันห้าสิบ บาท เราแถมให้คุณอีก สอง ขวด แปลว่าโปรนี้ซื้อ สาม แถม สอง ใครอยากได้ชุดเล็กมีเช่นกันค่ะ ซื้อ สอง ขวดในราคา เจ็ดร้อย บาท เราแถมให้คุณอีก หนึ่ง ขวด ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ในราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ
ใช่แล้วนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมจอณตอนนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ นั่นเองนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้เราจัดมาให้กับคุณผู้ชมในเช้าวันนี้นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้ครับ รายการ ห้า เช้าเมาส์ใหญ่หมดเวลาลงแล้วนะครับ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ